สวัสดีครับทุกๆท่านสำหรับวันนี้ก็พบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Animax สี่สองสอง นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการ์ตูนที่มีแฟนคลับอยู่ทั่วโลก One Piece นั่นเองนะครับผม ซึ่งในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ก็มี One Piece Live Action นะครับเวอร์ชันคนแสดงที่ทำออกมาให้กันติดตามชมได้ในทาง Netflix นะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึง One Piece ในปัจจุบันนั้น วันนี้ช่องของเราจะนำเรื่องราว คร่าวๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของ One Piece นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวเริ่มต้นคร่าวๆนั้นเป็นยังไง ก็มาติดตามรับชมได้ในช่องของเราเลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาเรื่องราวในวันนี้ ก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่องของเราและติดตามช่องของเราด้วย เราจะทำคลิปดีๆให้ท่านชมในตอนตอนต่อต่อต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เราก็เริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของ One Piece นะครับ East Blue One Piece เป็นเรื่องราวในยุคทองของโจรสลัด โจรสลัดทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อค้นหาสมบัติในตำนานที่เรียกว่า One Piece โดยผู้ที่เคยครอบครอง One Piece นั้นมีอยู่คนเดียว ตามที่เปิดเผยคือราชาแห่งโจรสลัด โกลดีโรเจอร์ ซึ่งหลังจากที่ได้ครอบครอง One Piece แล้ว โกลดีโรเจอร์ได้เป็นราชาโจรสลัด ชายผู้ได้ทั้งความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจ ผู้ที่ได้ทุกอย่างในโลกมาครอบครองนั้น ได้สั่งสลายกลุ่ม จากนั้นแยกย้ายกันไป ไม่มีใครรู้ อีกหนึ่งปีต่อมา ก็ได้มอบตัวและยอมรับโทษการประหารชีวิตที่เกาะโพสตา ที่เมืองโลกทาวบ้านเกิดของตน และก่อนตายได้มีคนถามโรเจอร์เรื่องสมบัติของโรเจอร์ โรเจอร์ได้ทิ้งคำพูดสุดท้ายที่เปลี่ยนแปลงยุคสมัยของโจรสลัดว่า สมบัติของฉันเหรอ อยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันได้เอาทุกอย่างบนโลกไปทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว จากนั้นก็ถูกประหารทันที แล้วเหล่าคนดูในลานประหารก็โห่ร้องกันอย่างดีใจ กับคนที่ทราบข่าวก็ออกเรือเดินไปเป็นโจรสลัดกัน โจรสลัดทั้งหลายจึงมุ่งหน้าสู่แกนไลน์เพื่อตามหาวันพีซจนโลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัด ยี่สิบสอง ปีกว่าต่อมา เด็กหนุ่มที่ใส่หมวกฟางมีพลังพิเศษจากผลปีศาจ จึงเป็นผู้มีพลังพิเศษในวันเกิดอายุ สิบเจ็ด ปี ได้ออกเดินเรือไปเป็นโจรสลัดกับออกรวบรวมพรรคพวกจากการผจญภัยในอิสบู ตอนแรกออกเรือด้วยเรือเล็กแต่เรือพังเพราะจมน้ำวนจึงไปซ่อนตัวในถังไม้ พอตื่นมาก็เจอกับเด็กที่ชื่อว่าโคบี้ ได้ฟังว่าโคบี้ทำงานรับใช้บนเรือโจรสลัดมาสองปี โดยมีความฝันอยากเป็นทหารเรือ ลูฟี่จึงได้เตือนสติกลับ ไปกับอัลบิด้าแล้วบอกให้พวกโจรสลัดให้เอาเรือเล็ก มากับทั้งคู่ ออกเรือไปส่งโคบี้ที่เกาะใกล้ๆ พอถึงเกาะโยซึบะในเมืองเชล พบว่าถูกปกครองด้วยเผด็จการของทหาร เรือที่ นำโดยพันเอกมอร์แกนกับเจอโซโลนักล่าค่าหัวที่โดนจับ จึงไปช่วยโซโลกับชวนมาเป็นโจรสลัด จัดการกับมอร์แกน กับช่วยให้โคบี้เข้ากองทัพเรือ แล้วตอนเดินเรือทั้งคู่เกิดหิวลูฟี่ก่อเรื่องจะไปจับนกกินแต่ดันโดนนกยักษ์จับบนฟ้า พอเจอเกาะจึงตกลงมาที่เมืองออเรนจ์เจอกับนามิจอมโจรที่ขโมยสมบัติกับแผนที่เดินเรือไปแกนไลน์ กับนามิถูกหลอกจับไปต่อรองกับโจรสลัดตัวตลกบากี้แล้วพอโซโลมาช่วยทั้งสามคนจึงร่วมมือกันจัดการพวกบากี้และออกเดินเรือโดยมีนามิเป็นพวก และออกเรือต่อไปถึงเกาะเก็กโคที่หมู่บ้านไซรัปเจออูซบจอมโกหกแล้วทั้งสี่ก็คุยกันจึงรู้ว่าอูซบ คือลูกชายของยาซบที่เป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดง โดยช่วยอูซบจัดการกลุ่มโจรสลัดแมวดำที่นำโดยคุโระเพื่อช่วยหมู่บ้าน แล้วอูซบจึงได้ขอเข้าร่วมกับเรือ คาราเวลที่ชื่อ โกอิ้งแมรี่เป็นรางวัลจึงออกเรือ แล้วลูฟี่กับอูซบก็ไปก่อเรื่องยิงโขดหินถล่มโดยมีคนนอนพักอยู่ ซึ่งคนที่นอนพักอยู่คือโจนี่กับโยซาคุสองนักล่าค่าหัว พอทราบว่ารู้จักกับโซโลจึงปรับความเข้าใจกัน กับได้เบาะแส เรื่องชายตาเหี่ยวที่ในภัตตาคารอาหาร ลอยทะเลบาราติเอ จึงเดินเรือไปแล้วลูฟี่ก่อเรื่องพังร้านต้องทำงานชดใช้ กับมีรองเชฟคือซันจิ แล้วพอกลุ่มโจรสลัดครีกมาบุก นำโดยดอนครีก ลูฟี่จึงร่วมมือสู้กับซันจิ นามิออกเรือหนีกลับบ้านเกิด พอมิฮอคหนึ่งในเจ็ดโจรสลัดมาโซโลไปท้าสู้ผลออกมาแพ้อย่างง่ายดายกับได้บาดแผล กับถูกเตือนสติจนเข้าใจ แล้วที่เหลือจึงออกเรือตามนามิไป จนเหลือแต่ลูฟี่ที่ต้องร่วมมือกับซันจิปกป้องภัตตาคาร พอจัดการกับครีกได้ก็พักฟื้นพอหายดีก็ออกเรือโดยมีซันจิมาเป็นพวก ไปเกาะโคโนมิในหมู่บ้านโคโคยาชิ ที่เป็นฐานของกลุ่มโจรสลัดอารอง ที่นำโดยอารอง พอรู้ว่านามิโดนอา รองจับ กลุ่มหมวกฟางจึงจัดการพวกอารองจนพินาศ หลังจากนั้นก็ออกเรือโดยมีนามิเป็นลูกเรืออย่างเป็นทางการ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังโลทาวน์ที่เกาะโพสตาเพื่อเตรียมซื้อของก่อนเข้าแกนไลน์ พอไปถึงทุกคนก็เตรียมซื้อของกันเสร็จ แล้วลูฟี่ก็ออก ก่อเรื่องไปยืนบนลานประหารโดยมีบากี้กับอัมเบด้าจับเพื่อเตรียมประหาร โดนเกิดเหตุฟ้าผ่าจนลูฟี่รอด กับทั้งหมดก็หนีพ้นจาก พันเอกสโมเกอร์ที่เป็นคนคุมที่นี่โดยมีชายที่ชื่อดราก้อนมาช่วยไว้ แล้วกลุ่มโจรสลัดก็ออกเดินเรือเข้าสู่แกนไลน์ ก็เป็นเรื่องย่อคร่าวๆสำหรับจุดเริ่มต้นในช่วงแรกของเรื่องวันพีซนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องวันพีซนะครับก็สามารถไปหารับชมได้นะครับในหลายช่องทางนะครับ หรือใครที่ขี้เกียจดูหลายๆตอนก็ไปดู One Piece Live Action ได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ในช่องทางของ Netflix นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบกดใช้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ กับช่องของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ